รู้ไหมว่าเขียนคำว่าอะไรอยู่เนี่ย สออีงออะไร สิง
สิง
ตอโอ
โต
สิงโต
สิงโต
สระโอลืม ลบก่อน เนี่ย สิงเต่าได้ไงเรา
ลบงองูด้วยเหรอ
อันนั้นนะสระโอ อีกบรรทัดหนึ่งใช่ไหม ลีลามันมากมาย ถือว่าก็ความจำดีอยู่นะพันนะ มันจำได้โดยไม่ต้องมามอง รู้ว่าต้องเขียนอะไรบ้าง สวยๆหน่อยสิจ้า เออให้เตบรรทัดลูกผิดผิด
เฮ้ยหนูจำไม่ได้แม่ก็ขัดจังหวะหนูเนาะ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ขัดจังหวะแต่หนูเขียนไม่โทรด้วย
ไมโครไหน
ก็ที่หนูเขียนนั่นนะ
เนี่ย
เออ
ก็หนูกำลังจะเข
เอา
ียน
เอาไม่ขัดแล้วไม่ขัดอ่ะเขียนไปเขียนไปคำสุดท้ายแล้วน่ะ เขาให้เขียนเต็มเต็มบรรทัดไง
ลิง
แป๊บหนึ่งเพลงมันคุ้นๆ อ๋อ เพลงนี้หนูให้เพื่อนร้อง
หรือว่าเจ้า
เห็น อย่างนี้
อ่ะสอเสือ สอเสือ อืม
นั่นนะ อ๋อโอเค แล้วก็มีอสามด้วยแล้วก็ เขาให้เขียนเป็นไม้สามด้วย
มาก่อนมาก่อนอย่างนี้ไม่มี
รอเบียร์เต็มกางเกงเลย
เยี่ยวแตกเปล่าสระโอถูกป่ะเนี่ย อันนี้ให้ชัดเจนเลย
ลองเตะดิ เตะดีๆดิอะไรหัว
พี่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 ยก
ปั่นปั่นดิปั่นปั่นปั่นดิ
ปั่นเลย
ปั่น
ปั่นแล้ว
ก็เตะปั่น
สิงโต
เนี่ย
เบี้ยวบูดบูดเนาะสิงโตเราเนี่ย
อ๋อตีแบบยกขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่
ผัก
ถ้าโดนเนี้ย อืมก็สี่แบบเดิมอะ
มา
ดูผิด